วางตัวตนเป็นไปศึกษาธรรมอ่ะมันคิดว่ามันแค่ตัวตนไงแต่อัตตามันอยู่ลึก ความลึกๆอยู่ข้างในเราอ่ะที่แบบบางทีอะไรกระทบปั๊บเนี่ยมันคือเวทนาจิตเลยไอ้ตัวเนี้ยเวทนาลึกๆเลยอัตตาตัวเนี้ย
จริงๆ ถ้าอาจารย์ไม่ทำอย่างนี้ก็ไม่มีใครมาให้เขานะ เพราะเขาไม่ใช่พระ เขาก็ต้องมีกติกาอย่างเงี้ยถูกแล้ว ผมเห็นด้วยนะ
เวลาผมช่วยเวลาผมไปช่วยมันต้องไปเจ็บหน้าอกเจ็บร่างกายไม่มีใครรู้กับผมหรอก
ผมเห็นผมเห็นด้วย ผมเห็นด้วย
เพราะผมต้องไปกระแทกตัวในแทกตัวอัตตา
เพราะเขาไม่ได้บวชเป็นพระเหลืองแต่เป็นพระเหลืองอะคนมันศรัทธา
เคยดูหนังไหมพระต้องไปสู้หมอผีไปสู้กับวิญญาณร้ายเห็นไหมแม่งโดนวิญญาณร้ายทำมาเดี้ยงอุปมาให้เห็นนะมันร้ายขนาดนั้นไอ้โลกของวิญญาณเนี่ย
หนังตลก
เวลาผมไปไล่ไปต้อนมันออกอ่ะเพื่อจะให้อัตตาตัวนี้มันไปไม่เป็นผมต้องไปต่อสู้กับอะไรที่มันที่มนุษย์มันมองไม่เห็นนะมันไม่เหมือนพวกพระเทศมันต้องสบายจะตายหาจะลาภสักการะมันมาหมดเลย
จริงๆ
เห็นไหมเอ้ยโยมเอ้ย
ข้าวก็มีคนเอา ข้าวก็มีคนเอาไปให้
เออกินดีไปไหนเขาเชิญไปอาจารย์ที่ต้องทำทุกอย่างขับรถเองสอนธรรมะเองทำคลิปเองเออแล้วก็พูดแปดชั่วโมงเก้าชั่วโมงไอ้พวกนั้นน่ะเอาหลวงพ่อมาแล้วครึ่งชั่วโมงโอ้ยหลวงพ่อเทศเสร็จแล้วเออ
ผมไม่มีงานทำมาปีกว่าแล้วนะ
เอออืม
ผมก็อยู่เนี่ย
นั่นแหละเดี๋ยวมันจะดีเองถ้าเราเห็นธรรมะแล้วชีวิตมันจะเดินต่อได้ง่ายนะฮะมันอยู่สูงใจมันสูงนะฮะสิ่งไม่ดีอัปมงคลมันเข้ามาไม่ถึงผมจะบอกต่อให้มารบกวนอะไรมันก็เข้าไม่ถึงเลยเพราะมันไม่มีตัวตนตรงเนี้ย
อ๋อ
แล้วอัตตาตัวนี้ผมถึงบอกว่าคนยังไม่เข้าใจเรื่องอัตตานะฮะอัตตามันคือความยึดลึกๆอืมความถือตัวถือตนลึกๆอ่ะกูรู้กูเก่งกูเข้าใจกูอะไรสักอย่างแต่ไอตัวตนเนี่ยมันอีกเรื่องนึงมันยังอยากอยู่อัตตาตัวตน
บุคคลเราเขา
อืมตัวนี้ก็ระดับปุถุชนไง
เอ่อสูตรต่อไป
อ่าเป็นบุคคลขึ้นมาเนี่ยระดับปุถุชนตัวอัตตานี่มันเป็นของระดับที่ผู้รู้ธรรมผู้เข้าใจธรรมผู้ปฏิบัติธรรมวะปล่อยละวางกิเลสนี่คือตัวตนเลยไอตัวอัตตาเลยแต่มันจะพยายามละวางตัวตนตัวนี้ไงแต่ตัวผู้เข้าไปวางคือตัวอัตตา
มันเอาออก
ความยึดมั่นถือมั่นมันเอาออกยาก
มันมันเอาออกไม่ได้เนาะ
เออพวกนี้มันต้องพระหลายๆทั้งหลายที่ว่าสงบยังไม่สงบจริงหรอกตัวอัตตามันจะออกมาเวลาเราใช้ชีวิตเราต้องกลับมาใช้ชีวิตปกติมีผัสสะมีกระทบเนี่ยทุกอย่างเนี่ยตาหูจมูกลิ้นกายนี่คือบทเรียนของเราเจ้ากรรมนายเวรมันจะทดสอบเราหมดเลยกับชีวิตประจำวันเปิดหูเปิดตาใส่เลยอะไรกระทบปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บรับรู้เห็นการเกิดขึ้นนี่ถึงจะทำลายอัตตาได้แล้วพวกพระพอไปบวชโอ้ยได้แต่ความสว่างความโล่งโปร่งเบาแล้วก็คิดว่าตัวเองจบอัตตายังไม่ถูกทลายเลย
อาจารย์
เออ
ผมผมเพิ่งได้ยินวันนี้นะ
พอพอพอโดนสอนไปเรื่อยๆมีคนเข้ามาลาภสักการะเยอะๆหลงเออหลงว่าตัวเองเนี่ยก็อ้วนๆชุๆนั่นแหละ
อ่า ใช่ใช่
เออ
อ่า ผมเข้าใจตรงนี้นิดนึงนะ ขอพูดหน่อยที่อาจารย์บอกว่า พอเราหลุดไปแล้วเราไม่มีตัวตนเนี่ยอะไรก็ทำอะไรเราไม่ได้เพราะเราไม่มีตัวตน
ไม่ไม่ใช่แค่ตัวตนเนี่ยมันไม่มีอัตตา
อ่าอ่าไม่มีอัตตามันไม่มีอัตตา
เออ คำว่าตัวตนเนี่ยมันจะเสริมมาจากอัตตาไงพออัตตาปั๊บเนี่ยมีอัตตาปั๊บมันจะมันจะเข้าไปเป็นตัวตนได้ตลอดแล้วมันก็ปล่อยละวางแค่ตัวตนตรงนั้น
พอไม่มีอัตตาปุ๊บ คือมันก็จะค่อยๆดีอย่างที่อาจารย์พูด
เพราะ อัตตัวอัตตามันมีอวิชชาที่เป็นชักใยอยู่เบื้องหลังความมืดบอดอยู่นะฮะคำว่าตัวตนเนี่ยแค่เรารู้ตัวต้องพร้อมรักษารู้มันก็วางตัวตนได้แล้วแต่อัตตามันวางไม่ได้ตัวที่กระทำนั่นน่ะ
อืม
จริง
เออนั่นแหละ
ตัวตัวลึกสุดใช่ไหมอาจารย์นี่
เออ
จริงค่ะอาจารย์อันนี้
อืม เห็นไหมล่ะ
ขนลุกเลย
นั่งคุยกันมาตั้งนาน ถึงซึ่งว่ายอมรับความจริง ว่าตัวลึกสุด
ขนลุก
เออ นั่นแหละ
ดูดิ
แล้วผมมาปราบอัตตาตัวเดียวผมไม่ได้ปราบตัวตนเพราะตัวตนมันออกง่ายแต่อัตตามันออกยาก
ที่เขาไม่ไม่ออกสื่อก็คืออย่างเงี้ยเขาถึงจะต้อง
ไม่ตรงเนี้ยพูดไปก็มันก็พวกที่ยังหลงอยู่ก็หาไม่ออกนะต่อให้ครูบาอาจารย์ไหนก็ยังไม่รู้เขาทำลายตัวนี้ไม่ได้
ออกไม่ได้
ผมกระแทกไปอย่างเงี้ยยิ่งดีไอ้ตัวอัตตาเนี่ย